เคยสงสัยไหมคะว่าเราหาเงินได้เยอะมากแต่เงินเราหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เราเคยคิดไหมคะว่าเราจะเกษียณด้วยท่าไหน วันที่เราเกษียณเราจะไปยังไงดี คลิปนี้มี mindset เรื่องของ financial มาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะที่ช่องแชทแชร์สำหรับใครที่มาใหม่แชทนะคะ ช่องของแชทจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองทุกด้านทั้งภายในภายนอก spiritual ต่างๆ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาช่องนี้รับรองว่าคุณจะเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของ financial mindset ความมั่งคั่งทางการเงินจะมีได้ด้วย mindset อะไรเราต้องคิดแบบไหนที่จะพาเราไปสู่ความมั่งคั่ง และอิสรภาพทางการเงินที่เราต้องการ คลิปนี้มาฟังคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นเลยบอกก่อนว่า mindset อันเนี้ยมันคือส่วนตัวของแชทแล้วก็สามีก็คือพี่ก๊อฟนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะมีวิธีในการจัดการการเงินที่ไม่เหมือนกัน ลองไปหาดูว่าอันไหนที่มันเหมาะอันไหนที่เราใช้แล้วมันโอเคอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว เราต้องเรียนรู้ตัวเองแล้วก็ adapt ไปเรื่อยๆ แต่อย่างของพี่ก๊อฟอะค่ะ จะบอกว่าต้องให้เครดิตเขาเพราะเขาเป็นคนสอนแชทเยอะมาก เขาเป็นคนที่เกษียณตั้งแต่อายุ สี่สิบอะเธอแบบโอ้ my god เราสามารถเกษียณได้ตั้งแต่อายุสี่สิบเหรอ ก็ต้องบอกก่อนว่าคำว่าเกษียณของแต่ละคนนะไม่เท่ากัน คือพี่กอฟเขาก็คำนวณแล้วแหละว่าเขามีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดล้านเขาพอที่จะใช้ชีวิตไปแล้วโดยที่แบบไม่ต้องทำงานก็ได้ ในความเป็นเขาอะเขาก็ยังอยากทำงานอยู่ดี แต่เขาจะเป็นการทำงานแบบที่ทำไอ้นู่นทำไอ้นั่นทำแบบกระจุกกระจิกไปเรื่อยๆ คือความเครียดมันหายไปแล้วอะซึ่งพอแชทเห็นอะคือบ้านแชทอะแยกเงินกันนะคะแยกเงินกันชัดเจน นี่คือเงินของแชทที่แชททำงานมา นี่คือสมบัติของดิฉันส่วนนี้คือสมบัติของคุณก๊อฟ แต่ว่าค่าใช้จ่ายของเอเดนก็คือช่วยกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปเรียนรู้จากเขาไง พอเราเห็นเขาอะเฮ้ยทำไมทำได้ตั้งแต่อายุเท่านี้วะ คิดอะไร คิดยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยยิ่งแบบยิ่งพอได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันก็เลยยิ่งรู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทีนี้ mindset แรกเลยอะค่ะ ที่เป็นสำหรับแชทเองอะคือจ่ายตัวเองก่อน จ่ายตัวเองในที่นี้คือ ไม่ใช่ว่าแบบเธอได้เงินมาแล้วให้เธอไปใช้จ่ายฟิวละลายให้ตัวเองนะ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นคำว่าจ่ายตัวเองของแชทคือได้เงินมาหนึ่งก้อนหักเราเอาเข้าไป save ไว้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดสรรเงินที่เรา save แต่ว่ามันต้องออกไปก่อน คือมันมีกฎของพาร์กินสันค่ะ พาร์กินสัน law บอกว่าเราทุกคนสามารถใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ได้หมด อันนี้คือความสามารถของเรา ไม่ว่าทรัพยากรจะมีเท่าไหร่เราสามารถใช้ให้มันหมด ถ้าเรามีเงินหนึ่งหมื่นเราก็จะใช้หมื่นหนึ่งได้หมด เรามีแสนเราก็จะใช้แสนได้หมด เรามีหนึ่งล้านเราก็จะใช้หนึ่งล้านได้หมด มันคือความสามารถของเราที่ใช้ทรัพยากรทั้งหมดได้ ทรัพยากรในที่นี้มันจะเป็นรวมรวมรวมทุกอย่างเลยนะ เรื่องเวลา เรื่องเงิน เรื่องอะไรต่างๆอะค่ะ เราจะมีความสามารถในการใช้ได้แบบ ทุกอย่างหายไปแชทก็เลยบอกว่างั้นจ่ายตัวเองก่อนเลย ได้เงินมาปั๊บคำนวณแล้วว่าโอเค fixed cost เท่านี้สมมตินะได้เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ fixed cost ห้าสิบ เรารู้แล้วว่า fixed cost เราอยู่ประมาณ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นตัด สามสิบ เก็บเข้าเก็บไปเลยเก็บเก็บแบบลืมไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่า สามสิบ ตรงนี้เอาไปทำอะไร คุณมี gap ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้คุณได้แบบเผื่อเหลือเผื่อขาดแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยชัดทำทุกครั้งที่มีเงินเข้าก็คือเก็บเข้าบัญชีที่ไม่เกี่ยวไม่ใช้ไม่อะไรเลย ซึ่งในการจัดการการเงิน <laughs> ชัดเคยทำคลิปไว้เรื่อง six jars แต่ตอนนี้อาจจะเป็น seven jars แล้วสำหรับแชทเดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ามันจะต้องจัดการเพราะไม่งั้นอะเราจะใช้ทุกอย่างหมดเลยค่ะ เราจะใช้ทุกอย่างแบบฟรหมดไปตามความสามารถของมนุษย์ เราก็เลยต้องจ่ายให้ตัวเองก่อนไง ไม่งั้นเราจะไม่เหลือไม่เก็บไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น จ่ายให้ตัวเองก่อนอันดับแรกค่ะ mindset ที่สองค่ะ คือมองเงินให้เป็นเครื่องมือ เงินไม่ใช่ของรางวัล ตอนที่แชทเด็กๆอะที่แบบแชทหาเงินได้เยอะๆ ตอนนั้นเด็กเนาะเราก็จะเอาเงินไปถลุงค่ะ ใช้คำว่าถลุง เราใช้เงินซื้อความสุขซื้อทุกอย่างไอ้นู่นอยากได้ไอ้นั่นอยากได้บ้าบอคอแตกซื้อหมดแค่นั้นแหละ แค่อยากได้ แฟชั่นเปลี่ยนตลอด เสื้อผ้านี่คือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกซื้อบ่อยมาก แล้วก็สุดท้ายใส่ครั้งเดียวแล้วก็เอาไปให้คนอื่นเอาไปบริจาค ซึ่งถ้าเราย้อนกลับมาค่ะ เราลองคิดดูว่ามันก็เป็นเงินเยอะเหมือนกันนะที่เราถลุงไปเนี่ย ตอนเด็กๆไม่เก็บเงิน คือฉันเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นฉันหาเงินได้เยอะตั้งแต่เด็กเลย ไม่เก็บเงิน เด็กที่ว่านี่คือประมาณ สิบแปด นะคะ คือตอนที่ฉันสิบแปดอ่ะฉันหาเงินได้ประมาณแบบสามเดือนนึงประมาณ สามสี่ หมื่นอ่ะ ซึ่งมันเหมือนพนักงานออฟฟิศที่เขาทำเต็มตัว แต่ฉันไม่ได้ทำเต็มตัวนึกออกไหมคะ แล้วเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วอ่ะ การที่เราได้เงินเดือน สามสี่ หมื่นต่อเดือนอ่ะ มันภูมิใจมาก แต่มันก็เหนื่อยไง แล้วพอเราเหนื่อยอ่ะแชทเอาไปใช้แบบใช้เงินหาความสุขทุกอย่างเลยโฟละลายหายไป เอาไปเที่ยว เอาไปเล่นกับเพื่อน กินเหล้าเมายา เล่นไพ่ทุกอย่าง ดิฉันทำมาหมดแล้ว แต่พอเราโตขึ้นนะคะพอเรามองเงินเปลี่ยนไปว่าเงินไม่ใช่รางวัล เพราะถ้าเรามองว่ามันเป็นรางวัลเหมือนตอนเราเด็ก เราจะเอาเงินไปซื้อของที่เราจะบอกตัวเองว่ามันคือการให้รางวัลตัวเอง แต่พอชัดมองเงินให้มันเป็นเครื่องมืออะค่ะ เปลี่ยนเงินเป็น tools ในการสร้างความมั่งคั่ง โอ้โหชัดคิดเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะ เพราะชัดจะรู้ว่าเฮ้ย สมมติว่ามันมันคือเครื่องมือในการประกอบอาชีพ เป็นค้อน เป็นไขควง เป็นอะไรก็ตาม ถ้าชัดใช้ออกไป นั่นหมายถึงว่าค้อนที่จะใช้ทำงานชัดหายไปหนึ่งอันเฮ้ย มันหายไป manpower มันหายไป แค่เปลี่ยนจากการเอาเงินซื้อความสุขให้ตัวเอง ไปใช้เงินเพื่อสร้าง wealth ของตัวเองมากขึ้น พอเราเปลี่ยนความคิดอะค่ะ นิสัยการใช้เงินเราเปลี่ยนไปเลยนะ เราแชทจะแบบแต่ก่อนจะซื้อของปัญญาอ่อนนะคะกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกไปเรื่อยอะค่ะ เดี๋ยวนี้ของปัญญาอ่อนอะลดลง คือคือเป็นปัญญาอ่อนที่ต้องใช้ที่ยังจำเป็นยังต้องใช้อยู่ แชทเอาเงินที่แบบเป็นก้อนอะไปลงอย่างอื่นเยอะขึ้น ทำให้มันมันยังเห็นที่แบบเป็นกอบเป็นกำยังเป็นก้อนๆอยู่ ถ้าสมมติว่าวันไหนร้อนเงินเอาไอ้นั่นไปขายเอาไอ้นี่ไปขายเอาไอ้นั่นไปขายก็ได้เยอะ มันมันไม่ได้ละลายหายไปเหมือนเด็กๆอะค่ะ แค่เปลี่ยนความคิดอะค่ะว่าเงินคือเครื่องมือ นิสัยการใช้เงินเปลี่ยนไปเลยจ้ะก็แชทแชร์ความบ้งของแชทไปแล้วนะคะ อยากฟังบทเรียนทางการเงินของคนอื่นบ้างว่าแบบมีบทเรียนไหนที่แบบสอนแล้วจำฝังใจ มีอันไหนที่ทำ work อันไหนที่ทำแล้วไม่ work นะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ มาแชร์กัน mindset ที่ สาม ค่ะ แยกให้ออกว่าอันไหนคือหนี้สิน อันไหนคือทรัพย์สิน จะบอกว่าอันนี้มันแยกยากมากนะเว้ย มันมีช่วงหนึ่งช่วงนี้แหละเขาดีเบตกันเรื่องนี้มาตลอดว่าสรุปว่าบ้านอะคือทรัพย์สินหรือคือหนี้สิน ฝั่งหนึ่งที่มองว่าบ้านคือหนี้สินก็จะมองว่าเราเอาเงินหลายล้านบวกดอกเบี้ยที่เยอะมากๆ สมมติบ้าน ห้า ล้าน พอคิดรวมดอกเบี้ยตอนที่เราผ่อนหมดอะเราอาจจะจ่ายไปประมาณ สิบห้า ล้านก็ได้นะ อันนี้เคยมีคนคำนวณมาฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันเห็นจากที่ไหนอะคนกลุ่มนั้นอะก็เลยจะมองว่าจริงๆแล้วบ้านมันคือหนี้สินเพราะเราจ่ายทุกเดือนทำไมเราไม่เช่าแล้วก็จบ เราไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เราอยากย้ายเราก็ย้าย อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าแต่ฉันจ่ายไป แล้วบ้านก็เป็นทรัพย์สินฉัน ซึ่งอันเนี้ยถ้าจะบอกว่าเรื่องบ้านนะเขาดีเบตกันมานานมากแล้วอะว่าแบบสรุปมันคือหนี้สินหรือมันคือทรัพย์สินแชทให้คำนิยามสั้นๆแบบนี้ค่ะสำหรับแชททรัพย์สินคือสิ่งที่มีแล้วหาทรัพย์ได้เพิ่ม มันเพิ่ม มันแบบกระจายเพิ่มขึ้น หนี้สินคือสิ่งที่มีแล้วมีแต่ลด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 รถยนต์ที่หลายๆคนว่ามันคือหนี้สินเพราะมีแต่ลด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 แต่สำหรับแชทรถยนต์อาจจะไม่ใช่หนี้สินเสมอไป ถ้าคุณคิดดีๆ ก่อนที่คุณจะซื้อรถมือหนึ่งยังไงคุณเจ๊งแน่นอน เพราะว่าสมมตินะซื้อรถสามล้าน ขายจริงขายเป็นมือสองอาจจะเหลือหนึ่งล้านห้าหรือหนึ่งล้าน ขึ้นอยู่กับรุ่นยี่ห้อ สีและ factor อื่นๆ ถ้าคุณซื้อถูกคุณไปซื้อมือสองที่แบบราคาดีสีดีทุกอย่างดี คุณอาจจะจ่ายล้านห้าตอนขายจริงอาจจะขายได้ล้านสองล้านหนึ่งมันก็จะความเจ็บมันจะไม่เหมือนกัน แต่ระหว่างทางถ้ารถคันนั้นสามารถพาคุณไปหาเงินได้ฟังดีๆนะ ถ้ารถคันนั้นสามารถพาคุณไปหาเงินได้แชทก็ยังมองว่ามันคุ้ม มันอาจจะเป็นทรัพย์สิน มันมันหาเงินได้ไง มันพาเราไปทำงานสมมติว่าเราเป็นช่างแต่งหน้า เราต้องแบบหอบของเยอะแยะ รถคืออุปกรณ์หนึ่งที่ทำให้เราแบกของไปทำงาน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยรถรถอาจจะไม่ใช่หนี้สินแล้วสำหรับแชทรถอาจจะเป็นทรัพย์สินที่เสื่อมมูลค่า เรื่องรถกับบ้านอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบดีเบตกันแบบยาวนานมากว่าสรุปมันเป็นอะไรนะคะ แต่สำหรับแชทอะแชทมองว่าถ้ามันสร้างรายได้เข้ามา มันก็คือทรัพย์สินแล้ว แต่ถ้ามันไม่มีรายได้เข้ามาเลย มันคือหนี้สินจ้ะ ต้องเวทเอา เพราะว่าเราต้องดูแล้วว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราจะแบกหนี้นั้นไว้ไหม สมมติว่าบ้านหลังนั้นแชทใช้บ้านเป็นออฟฟิศเป็นสตูเป็นทุกอย่างสำหรับแชทมันคุ้มที่จะมี จะเป็นแบบจ่ายดอกเบี้ยจ่ายอะไรก็ช่างมัน เพราะท้ายที่สุดมันก็มีวิธีการที่เราจะลดดอกเบี้ยที่เราจะจ่ายดอกเบี้ยได้น้อยๆนึกออกไหมคะแล้วก็โปะไปสิ โปะแหลกๆโปะเข้าไป เดี๋ยวมันก็ลด เดี๋ยวมันจะลดเองเชื่อฉัน แต่พอเราแยกออกอะค่ะ ในการใช้เงินแต่ละก้อนอะมันจะเคลียร์ว่าโอเค เราซื้อสินทรัพย์นี้มาเพื่อให้มันเป็นทรัพย์สินนะ เราซื้ออันนี้มา มันคือหนี้สิน แต่มันเป็นหนี้สินที่ก่อเกิดรายได้นะ มันไม่ใช่หนี้สินที่แบบฉันอยากได้ชาแนลฉันก็จะซื้อชาแนลฉันอยากได้ Hermes ฉันก็ซื้อ Hermes อันนั้นอะมันจะไม่ทรัพย์สินนะคะ ราคามันจะร่วงนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยเอ่อจะบอกว่าดิฉันก็เคยซื้อมาแล้วกะว่าเดี๋ยวราคามันขึ้นแน่นอนร่วงจ้ะติดมือจ้ะสรุปเป็นยังไงใช้เองจ้ะเจ๊งหลายแสนเหมือนกันนะคะ ข้อสี่ค่ะ อย่าลงทุนอะไรก็ตามที่เราไม่มีความรู้เด็ดขาด อย่าเล่นทุกอย่างเป็นการพนัน คือฉันเข้าใจว่าคนน่ะ พอเรามีเงินก้อนอยู่ในมือ เราก็จะแบบเฮ้ยเราจะเอาไปลงทุนอะไรดี เราจะอยากลงทุนมันจะเราจะหาการลงทุนที่มันแบบอุ้ยได้สบายๆเป็น passive income แบบที่คนเขามาขายฝันกันเยอะๆ ไม่เอานะคะ เจอมาเยอะแล้วที่แบบอุ้ยคนนั้นบอกให้ไปลงอสังหากว้านซื้อคอนโดสิบห้องโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ สุดท้ายเจ๊งติดมือ เอ็น พี แอล บอกเอาเด้อไม่เอานะคะ ศึกษาก่อน ถ้าจะลงศึกษาแล้วมั่นใจแล้ว ค่อยๆลงนะ อย่าลงแบบตู้มแบบ all in นะ ไม่ได้นะคะ ค่อยๆลงไปทีละแบบทีละก๊อกทีละก๊อกทีละก๊อก ลงหนึ่งก๊อกเอาทุนคืน ลงหนึ่งก๊อกเอาทุนคืน เพราะไม่งั้นอะเจ๊งเด้อเจ๊งเราฟื้นกลับมายากมากนะ ในการลงทุนน่ะจะบอกว่านอกจากต้องมีความรู้แล้วต้องแบ่งด้วยนะ เหมือนที่เขาบอกว่าเหมือนเรามีตะกร้าใส่ไข่เราก็ต้องเอาไข่ไปไว้ในหลายๆตะกร้าใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นถ้าตะกร้าหล่นไข่แตกโป๊ะหมดเลย เราตุย แต่ถ้าเรามีไข่ในหลายๆตะกร้าตะกร้าหล่นหนึ่งอันก็ช่างแม่งเพราะเรามีไข่ตะกร้าอื่น นี่แหละการลงทุนเหมือนกัน เรื่องของการลงทุนอันนี้แชทบอกได้เลยว่านี่คือ case study ที่พัง เพราะตอนนั้นแชทลงลงคริปโตไม่มีความรู้เล่นกันแบบเอามันกาวที่สุดไม่มีความรู้คือตามกูรูอย่างเดียว แล้วไอ้กูรูที่ว่าเนี่ยใครก็ไม่รู้ด้วยนะ แล้วก็ไปตามเขาสรุปเจ๊งค่ะ เจ๊งเลย ตอนนั้นเจ๊งลูน่าจำไม่ได้แล้วอะแต่จำได้ว่าตื่นมาแล้วแบบเงินในพอร์ตหายไปหมดเลย เพราะว่าถือเป็นเหรียญลูน่าหมดเลย แล้วก็ตุยตายแบบแต่แชทลงในจุดที่แชทเสียได้แชทไม่ตายแชทจะบอกว่าไม่เดือดร้อนกับเงินเงินตรงนั้นที่มันเสียไป เสียดายไหมเสียดายอยู่แล้วค่ะ แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมไม่ก็หาใหม่นอยๆไปประมาณสามวัน <laughs> มันนอยอยู่แล้วปะแกเงินหลักแสนหายอะแต่สุดท้ายเราเราก็เอาตัวเองกลับมาได้แล้วก็ช่างมันปล่อยผ่าน ก็เลยสามารถเอามาบอกทุกคนได้เลยว่า <laughs> อย่าลงทุนในเรื่องที่ไม่รู้เด็ดขาดออกความบ้งของแชทมีอีกกระเป๋า ปกติเป็นคนไม่ได้รักกระเป๋าแบรนด์เนมเข้าใจปะฉันมีเพื่อแบบเป็น status เฉยๆ แล้วฉันก็เห็นยี่ห้อหนึ่งที่มันขึ้นตลอดเวลาขึ้นแบบขึ้นเป็นบ้า แล้วเราก็แบบมันต้องได้ดิ ก็เลยไปซื้อกะว่าเก็งกำไร สรุปนอกจากราคาขายมือสองราคา retail มันไม่ขึ้นแล้ว มันร่วงด้วยค่ะทุกวันนี้กระเป๋าใบนั้นทำยังไง ใช้เองจ้า ก็เออไม่ขายแล้วถ้าจะขาดทุนก็ไม่ขายใช้ก็ได้ไม่ซีเรียสแต่ก็ยังย้ำคำเดิมว่ามันคือการลงที่ฉันไม่ได้เดือดร้อนฉันไม่ได้เดือดร้อนแล้วฉันก็ไม่ได้เสียดายขนาดนั้น แต่ถ้าคุณจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนไม่เอามันเสี่ยงศึกษาให้ดี ศึกษาแบบ เรียนรู้ให้เยอะเอาตัวไปขลุกกับมันให้เยอะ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 จริงๆ เพราะแชทอยู่กับนักลงทุน คุณก๊อฟตอนนี้ก็มาเป็นนักลงทุนเอ่อวลีเด็ดของคุณก๊อฟก็คือคุณก๊อฟจะไม่ถือเงินสดเยอะ เขาบอกว่าถ้ามีเงินสดในบัญชีเยอะแปลว่าเขาลงทุนไม่เก่ง แต่ทุกการลงทุนเขาเล็งแล้วเล็งอีกเลยนะ คิดแล้วคิดอีกตีลังกาคิดนั่งคิดนอนคิดทุกโหทุกอย่างแบบศึกษาอย่างดีคุยกับคนนู้นหาคนนี้ทำหาถามเพื่อนนู่นนี่นั่นเขาศึกษาของเขามาแล้วอะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นผลลัพธ์ได้ค่ะ ว่ามันต่างกันจริงๆ ข้อ ห้า ค่ะ พลังของดอกเบี้ยทบต้น อันเนี้ยพลังของดอกเบี้ยมันซึ่งหอมหวานเหลือเกิน แต่คุณต้องรู้ด้วยว่าทำยังไงให้เราได้ดอกเบี้ยทบต้นมาเรื่อยๆ สมมุตินะ ดอกเบี้ยเงินฝาก ซึ่งจริงๆไม่ใช่การลงทุนที่ดีนะคะ การฝากเงินมันมันแพ้เงินเฟ้อ แต่ยกตัวอย่างให้ง่ายๆ สมมติเราเอาเงินไปฝากธนาคาร เราได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ล้านหนึ่งยากไปแสนหนึ่งแล้วกัน แสนหนึ่งได้ สองพัน แล้วพอมันผ่านไป หนึ่ง ปีกลายเป็นว่าเรามีเงิน หนึ่งแสนสองพัน พอผ่านไปอีกไอ้แสนสองพันเนี้ยมันมันก็จะดีดจากแสนสองพันที่เรามีใช่ไหมคะ ดอกเบี้ยมันก็จะคูณไปเรื่อยๆ มันจะทบทบทบไปเรื่อยๆ ในช่วงแรกๆอะค่ะ กราฟมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นแบบกระดงกระเด้งกระดงกระเด้ง แต่พอปีหลังๆอะสิบปี ยี่สิบ ปีขึ้นไปนานๆนะคะ ดอกเบี้ยมันจะพุ่งแบบนี้เลย มันจะเป็นกราฟแบบปุ๊บ เพราะมันทบต้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วถ้าเราเติมมันเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะทบขึ้นไปอีก ทบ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 ขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องฝากเงินสมมตินะ เรามีเงินที่เป็นเงินฉุกเฉิน ฉุกเฉินของเราที่ที่เราเคยคุยกันไว้แล้วว่าเราจะต้องมีเงินฉุกเฉินใช้ได้ขั้นต่ำหกเดือนถึงสิบสองเดือนสำหรับฉันถึงสิบสองเลยนะ พอเรามีเงินฉุกเฉินเราก็แบบโอเคมันต้องเป็นเงินสดไม่สามารถเอาไปโยกย้ายเป็นทรัพย์สินได้เราก็ต้องเล็งแล้วว่าเฮ้ยแบงค์ไหนธนาคารไหนที่มันแบบได้ดอกเบี้ยโอเคได้ดอกเบี้ยดีๆอะค่ะเรื่อง product ทางการเงินอะไปดูของแต่ละธนาคารว่าเฮ้ยถ้าเรามีเงิน tier นี้เราฝากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่หาให้สูงที่สุดแล้วเก็บเงินฉุกเฉินของเราอะเอาไว้ในนั้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันฉุกเฉินจริงๆเราสามารถดึงมันออกมาได้เลยแล้วมันก็ยังมีดอกเบี้ยทบต้นให้เราด้วยเลือกที่เก็บเงินให้ดีนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อกี้มัน mindset ที่หก มีเงินสำรองเสมอเสมอเสมอไม่ว่าจะกับชีวิตตัวเองหรือกับธุรกิจกับธุรกิจอะค่ะกรุณาเตรียม cash flow เอาไว้มากกว่าเงินตั้งต้นอะ สองถึงสาม เท่าเพราะคุณไม่รู้เลยว่า accident มาเมื่อไหร่ accident มาตอนไหนแล้วเราต้องใช้อะไรถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวถ้าสมมติว่าเป็นพนักงานเงินเดือนอย่างที่บอกหกเดือนขั้นต่ำถ้าสิบสองเดือนได้ยิ่งดีเพราะชีวิตมันสอนเรามาแล้วว่าสามเดือนไม่พออย่างตอนโควิดอะค่ะก็เห็นแล้วว่าสามเดือนอยู่ไม่ได้เด้อแบบอาชีพที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคงมันอาจจะไม่มั่นคงอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเก็บเงินสำรองไว้เพราะถ้าเรามีเงินสำรองอะค่ะความอุ่นใจของเราอะมันจะมีว่าแบบเออเราอุ่นใจเราเราใช้ชีวิตได้อีกปลอดภัยแบบปีนึงชิวๆพอเรามีความอุ่นใจตรงเนี้ยเรามีแบบกองทุนแล้วเราอุ่นใจอะการตัดสินใจของเราเกี่ยวกับเรื่องเงินจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเราจะตัดสินใจ based on เหตุและผลมากขึ้นอย่างล่าสุดเคสบ้านแชทเองที่แบบมีเรื่องมีราวกับร้านเฟอร์นิเจอร์ ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม่ไม่ส่งของแล้วก็ไม่คืนตังค์ดิฉันก็ไปฟ้องสคบค่ะ เงินยอดทั้งหมดอะประมาณแสนห้าซึ่งเราก็แค่แบบก็ก็จ่ายเงินคืนมาแสนห้าถ้าคุณไม่ให้ของนึกออกปะ common ร้านบอกว่าร้านจะจ่ายแค่แสนเดียวฉันก็บอกไม่เอาไปฟ้องเลย ขึ้นศาลได้เลย คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ แต่จะเอาแสนห้าแต่ลองคิดดูว่าถ้าเงินแสนห้าตรงนั้นมันมีความสำคัญกับแชทมาก แล้วเราแชทต้องใช้เงินก้อนนี้มากๆเราจะเอาถูกปะเราก็คงจะเอาเงินก้อนนั้นไว้ เห็นไหมว่าแบบพอเรามีเงินเย็นที่เราแบบไม่รีบไม่ร้อนเราอยู่ได้ชิลๆอ่ะการตัดสินใจของเราอะเปลี่ยนเพราะเราก็จะบอกว่าไม่เราทำไมต้องเสียห้าหมื่นให้เขาโดยที่เราไม่ผิดเราเป็นลูกค้าด้วยซ้ำอะทำไมต้องเสียห้าหมื่นให้ร้านวะเราก็จะแบบงั้นก็ขึ้นศาลได้เลยถ้าร้านอยากให้ขึ้นศาลขึ้นการตัดสินใจของเราอะมันจะไม่เหมือนเดิมเพราะถ้าแชทร้อนเงินแชทอาจจะตะครุบหนึ่งแสนแต่พอไม่ร้อนเงินแสนห้าจะเอาแสนห้ารอได้ไม่เป็นไร มันทำให้แบบความนิ่งความแบบในการตัดสินใจเรื่องเงินนะคะมันเปลี่ยนไปจริงๆข้อที่เจ็ดค่ะการลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็ยังย้ำคำนี้อยู่ดีว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วในการแบบลงทุนลงแรงทั้งเรียนทั้งแบบเปลี่ยนตัวเองทั้งอะไรใดๆอะค่ะเพราะรายได้ที่เคยได้ย้อนไปสิบปีที่แล้วกับรายได้ตอนนี้ก็ต่างกันหลายเท่ามากๆแล้วคุณภาพชีวิตก็เปลี่ยนไปมากๆแล้วด้วยชีวิตตอนนี้มันก็เลยเปิดโอกาสให้สามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นเอาเงินไปสร้างตรงนู้นตรงนี้เอาไปแบบทำอะไรได้เยอะขึ้นมากๆอะค่ะแต่ทั้งหมดแชทก็จะให้เครดิตว่ามันคือการลงทุนกับตัวเองมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็นิสัยการเงินที่มันเปลี่ยนไปมันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนเราเปลี่ยนวิธีคิดอะจะเรียกว่าโตขึ้นก็ได้เราก็จะไม่แบบไม่ใช้อะไรปัญญาอ่อนในการลงทุนกับตัวเองอะค่ะก็ต้องเลือกด้วยนะอย่าเรียนเป็นบ้าเพราะนี่ก็เคยเรียนเป็นบ้ามาแล้วเรียนเป็นบ้าแบบเป็นบ้าเลยแต่พอพอเราเลือกเราเลือกคุณภาพมากขึ้นนะคะเราเลือกแบบ quality over quantity แล้วอะเราจะไม่เน้นปริมาณแล้วเราจะเน้นคุณภาพพอเราเน้นคุณภาพทุกอย่างมันก็เลยค่อยๆแบบเปลี่ยนค่อยๆชิปมาเป็นแบบคุณภาพที่มันดีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะบอกว่าหลายๆคนที่แบบเฮ้ยทำไมค่าเรียนเยอะจังค่าเรียนเสียดายจังไม่ต้องเสียดายจ้าเจ็ดหลักจ้าเจ็ดหลักเลยจ้าไม่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนมีมีแชทเป็นเพื่อนนะไม่เป็นไร <laughs> อีกหนึ่ง mindset ขอแถมแยกให้ออกนะคะว่าอันไหนคือ need กับอันไหนคือ want need คือไม่มีตาย want คือไม่มีไม่เป็นไรคันเฉยๆ want เนี่ยคันคือพอแชทแยกสองอันนี้ออกจากกันนะคะแชทมีเงินเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะคือแต่ก่อนเราคิดว่าไอ้นี้มันจำเป็นของมันต้องมีฉันต้องมีคอลเลกชันนี้มันจำเป็นอะแกมันแบบมันไม่ได้มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีแต่จริงๆแล้วว่าพอมันมองลึกๆจริงๆอะไม่ได้อะแกแกแค่คันแชทแกแค่คันเฉยๆแกไม่มีแกก็ไม่ตายแต่อันเนี้ย need เนี่ยไม่มีตายแยกให้ออกคำว่าไม่มีตายของแบบไม่มีไม่ตายกับไม่มีแล้วตายแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างแชทคอร์สเรียนเรื่องแบบ spiritual ใดๆเรื่องพลังงานใดๆสำหรับคนอื่นอาจจะเป็น want คือไม่มีก็ไม่ตายแต่สำหรับแชทไม่มีตายอันเนี้ยมันนี้ต้องเรียนฉันต้องรักษาเลเวลพลังงานของดิฉันไว้แบบ ดีๆ ดิฉันต้องแบบพลังงานสูงตลอดเวลา อันนี้สำหรับแชทคือ need เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกัน แยกให้ออกของคุณว่าอันไหนคือ need อันไหนคือ want นะคะนะคะนะคะแล้วก็พอแยกออกแล้วอะค่ะ มองเกมระยะยาวด้วยนะ อย่าเพิ่งคิดแบบ สาม เดือน หก เดือนนะ สมมติว่าอันเนี้ย need need แต่ว่าต้องผ่อนไปอีก ยี่สิบสี่ เดือนอะคิดแล้วนะ ว่าเฮ้ย need จริงหรือเปล่า แล้วถ้าต้องผ่อนแบบนั้นระยะยาวแบบนั้นเป็นยังไง ก็มองยาวๆนะคะ มองเกมยาวๆ อย่ามองแค่แบบวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้าอะไรเงี้ยไม่เอา มองให้ยาวๆค่ะ แล้วเราจะตัดสินใจได้คมขึ้น ก็เอามาแชร์นะคะ จริงๆจะบอกว่าทุก mindset อะค่ะที่เอามาแชร์ เป็น mindset ที่แบบมันหล่อหลอมให้ให้แชทเป็นแชททุกวันเนี้ยชีวิตเปลี่ยนวิธีการใช้เงินก็เปลี่ยนการวางแผนการอะไรก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนชีวิตแชทมาแล้วอะค่ะ แล้วแชทก็หวังว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เช่นเดียวกัน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพการเงินที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใครที่มีเรื่องของนิสัยทางการเงินอะไรอยากมาแชร์ แชร์กันไว้ได้นะคะ อยากฟังเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย อะไรที่เป็นข้อผิดพลาดอะไรที่เราจะไม่ทำซ้ำอะไรที่เราว่ามันดีเอามาแชร์กันนะคะ เราจะได้มาแบบส่งต่อความรู้ดีๆให้กับคนอื่นสำหรับคลิปนี้แชทไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ